ครับผมสวัสดีครับผมดาบนี้ครับดาบนี้ครับมาแล้วครับ วันนี้ ว่างเว้นนะครับ ก็เมื่อเช้า ไปดูงานที่ทำงานมาแล้วครับ ไม่มี ก็ไม่ได้เข้าเวรนะครับ ก็พักเวรอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เลยกลับมา หา อยู่หากินแบบชาวบ้านครับบ้านๆครับ วันนี้มาหาเก็บเห็ดโคนครับ เมื่อเช้าเห็น มีคนได้ไปเยอะ เลยจะมาเก็บ โคนดูครับ นะครับตอนนี้ก็เจอแล้วครับ นี่ครับนี่ครับถึงไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็เยอะอยู่ครับ จอมปลวกนี้นะครับ นี่ครับสองนี่ครับนี่ กำลังขึ้นครับ ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ดอกใหญ่นะกำลังขึ้นครับ ก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย ในตะกร้าครับเก็บไปส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาหาดูครับเดี๋ยวเห็นผมเห็นแวบๆอยู่นะครับเอากระเป๋าออกก่อน นี่ครับนี่อีกดอกหนึ่งครับนี่อีกดอกหนึ่งครับได้อยู่ครับเล็กๆครับกำลังขึ้นครับ นี่ครับมันแก่ไปแล้วก็มีครับนี่ขึ้นไปหลายวันนะครับ เมื่อวานนี้น่าจะพอดีครับนี่ครับเรื่องกำลังขึ้นครับตุงๆครับนี่ ต้องดูดีๆครับ ตุงๆครับนี่ นี่แก่แล้วครับนี่ขึ้นจนแก่แล้วครับโหเสียดายครับแต่ผมมาถึงเมื่อวานก่อนนี่พอดีครับนี่ นี่ครับแก่หมดแล้วครับนี่ แก่แล้วครับโอ้โห เสียดายครับ <sighs> นี่อะไร รอยดินอ๋อ ครับไหนครับเมื่อกี้แวบๆครับ นี่ครับนี่ครับสองครับนี่สองครับ มีอีกสองดอก ฮะ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> โอ้น้องว่ามาหาลักหน่อใหม่เขาบอกหน่อใหม่บ่มีหน่อจักหน่อครับหน่อใหม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับโพนหน่อใหม่ครับ โอ้มันขึ้นจนเน่าไปเสียดายว่านเด้ว่านี่ครับดอกหนึ่งโอ้ดอกไง นี่อีกดอกหนึ่ง บิ๊กบิ๊กครับบิ๊กบิ๊ก นี่ เดี๋ยว ตัวนี้รอ น้องมาช่วยครับให้มาช่วยเก็บ หาก่อน โอ้ แต่มาเมื่อวานหรือก่อนนี่คันเอ้ย เออเพิ่นเน่าไปพุ่นน่ะ โอ้โพ่นี่มีบริเข้ามาพี่มากินมากินด้วยนี่หาเพิ่นกินเลยหาเคลียร์หาก่อน พุ่น
ที่ปวกไปเลย
หัวกันแล้ว
ทำไมเนาะ
นี่อีกดอกหนึง <laughs> อยู่ในดง โอ้นี่ครับนี่ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้แก่แล้วโอ้เสียดาย นู่นครับนู่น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 นี่ใช่ไหมนี่ โอ้นี่ก็เฒ่าแล้วห่างเอ้ยนี่ดอกนี้กำลังออกเอา โอ้เสียดาย นี่ดอกหนึงได้อยู่ดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่ไหมได้อยู่ครับได้อยู่ เอาเลยดีกว่า อันนี้อยู่ในป่า โอ้ดอกมันงามเหมือนเลยอีคือ
ว่าจะสิละเขาได้ไป
ไอ้คือกินมัน ครับ เห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดปวกเห็ดปวกบ้านเฮาเห็ดเอิ้นเห็ดปวก
ปวกครับ
เอาจิ้ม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 นั่งพับเพียบจิ้มนะ <laughs> มารยาทดีแท้นั่งพับเพียบจิ้มโคตรเลยบ่
มันแม่นเทียบเลยมันเมื่อยขาเอาย่างทำนี่ก็ได้ เมื่อยมันเมื่อยแล้ว
นี่แช่นี่มัน ใส่ดอกนี่ อย่าเหยียบด้วยมีหลายดอกก็ด้วยข้างใน เออเก่งเป่าแตกขึ้นโอ้ โอ้ยเถ่าดอกนี่เสียดายเด้ว่าเหี่ยว มันเถ่ามันเหี่ยว
บ่บอก
อีโคนต้นไม้พี่โอ้โคนไหนนี่แม่ เสียดายเด้ว่าพี่เน่าทิ่มปัด อยู่โคนในต้นในไผ่นี่ โอ้โหเมื่อวานเด้มีคนเขามาเห็นเมื่อวานแจ่มพอดีเลยนี่จะได้ซุ่มไอ้ที่มันเหี่ยวไปพร้อม เมื่อวานนี้มาเศร้า นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง <laughs> อยู่ในป่าพี่เห็นมั้ยนี่
ดอกนี้กำลังดีๆเลย
โอ้เห็ดปน เหี่ยวก็กินทางเหี่ยวนะครับ เหี่ยวก็กินได้อยู่ เราได้เถาได้ใส่ไปได้ก็ไปเฮ็ดเชื้อ คัดออกเฮ็ดเชื้อ
โอ้เน่าหมดเลย
เสียดายว่ะ ได้เหือนี่เน่าเน่าหลาย นั่นบ่นี่ นี่ตึงจุจุ
ดอกนี้ ปุ่มดอกนึงกำลังจะขึ้นมา
ตุ่ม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  มาตุ่มตุ่มก่อน จุ่มจุจุ่มจุ
โอ้ยปุ่ม หมอดไปกินหมดเลย
โอ้ยขาดเฮ้ยเสียดายให้หางขาด โอ้ยเอาไปเป็นเสื้อต่อไปซะ
หน้าเพื่ออะไรวะ
หน้าบัตรเมทาเวียน
ที่กัดไปแล้ววะเนี่ยวะ
เมทาเวียน
เลื่อนเอียด
เวียนอิดหน้าอิดนะ เมทาเวียนเราหาแต่เห็ดละโงกเราบ่ได้ให้เห็ดปวกหน้าเราเราเลยบ่ได้มาเบิ่ง
โอ้ยเน่าหมดไอ้นี้พะนะ
เออ แต่เรามาเราจะได้เห็ดปวกหลายหน้าเรา
มันจะบอกคักๆเลยวะ
สองดอก โอ้
อยากให้นอนกินอ่ะ
ฝนมันหยุดก่อนถ้าฝนมันหยุดก่อนมันจะดินมันจะ นิ่มหน่อยเห็ดมันจะออกก็ดี มันจะออกอีกเรื่องเห็ดนี่แต่มันฝนมันหยุดก่อน โอ้ ปีกสวยสวยครับสวย จวดจวดเอา โอ้ พี่ห้อยมันออกอะพี่ เน่าเบิดพี่กระจายมันนะพี่ ออกมั่วพี่ โอ้เอาเดี๋ยวเห็ดเชื่อ เห็ดเอาเห็ดไอ้ตับเต้ามาเห็ดเชื่อไปเป็นสเปิร์มแล้วเด้อ เอาไปฝังดินไปเป็นสเปิร์มเกาะเป็นขาวๆเลย ออกเบิดนึงออกเบิดนึงแถวนี้ออกเบิดโพ่นเลยมันเป็นโพ่นเก่าโพ่นเถียงนาเก่านี่ นี่ครับโอ้ยแถวนี้ก็มี นี่เพิ่งออกครับนี่เพิ่งออกนี่สวยครับนี่โอ้โห ถึงหน้าเก่าเด้นี่ดิ
จำที่อะไรเลย
เดี๋ยวก็ตั้งมาไหม ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งโอ้ มันขึ้นมาแล้ว โอ้โถหิน โอ้มันอยู่กับหิน <laughs> หินมาเขาได้หินนี่ เอา ขาได้แค่น้อยเดียว โอ้มันขึ้นกระจายไป มันขึ้นใหญ่มาตามไอ้ปวกไหลมาแล้วก็ไหลตามมันก็ตามมาขึ้น เติบหนึ่งเติบหนึ่งครับเติบหนึ่ง ง่วงง่วงใบรักกับไผ่เด้อใบรักน้องใหม่เด้อ มีน้องใหม่ให้รักหรอก นี่หาว่ามาหารักน้องใหม่เด้อ <laughs> บ่ล่ามาหมดอยู่เสาโพ่น น้ำเอาอยู่ไหมครับมาเลย โอ้พี่ดิพ่นหนึ่ง ขัน มันมีพ่นอยู่นี่แต่พอมันใหญ่ไปว่าพ่น พวกนี้บอกเว้ย พวกนี้บ่คือบอก หาเห็ดโคนนี่ต้องระวังหลายอย่างครับ โดยเฉพาะ ตอยแอนอแตน <laughs> แต่นี่มักกะแทนแล้วอยู่กับโพ่นเห็ดนี่ กวนเขาโพ่นเห็ดก็ต้องซองมือหนึ่งฝ่าก่อน เบิดหรอพ่อน เบิดแถบมาที่นี่
ไม่ตาย เรื่องตายหมดเลยว่า เน่าเนาะได้หมดกลับบ้านได้เลยเนี่ย
<laughs> ยิ้มเลยเนาะแกงหนึ่งพอดีเลย
มันบ่เน่า
มะนาว โอ้ยเสียดายดีเนาะ
ฝนตกมามันจะขึ้นอีกบ่วะ
ขึ้นบ่เป็นผิดละฝนตกหาดมากขึ้นนี่คือเก่าเพราะว่าเสือมันเก่ามันหลาย
ตัวนี้แม่พอจะนอนหมดตัวนี้
หน้าหน่อยหนวดได้ หน้านะอู้
ไปว่าไก่ลงเหรอ
อันนี้เครือผักสมล่มนี่ กินเมียง คือที่นี่นะมันเดียวไปเห็น
ถูกกันใช่ไหมปะ
เห็นปะ มันบานปะ โหนี่หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้ว